ยกับรายการเชียงใหม่สบายดี วันนี้อากาศดีดีนะ ท้องฟ้าครึ้มเลยนะ พอดีคิดถึงเรื่องนะสมัยก่อนนี้เคยบวช อยู่กับหลวงตารูปหนึ่งนะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็เราเองเป็นพระบวชใหม่นะ ตกตอนเย็นมาก็ไปหาเพื่อนคุยว่างั้นเถอะ ก็ไปกุฏิท่าน ท่านก็เล่าให้ฟังว่าผมนะ มีแต่โรคปากเนี่ยประจำเลยเดี๋ยวปากอักเสบเดี๋ยวฟันหักเดี๋ยวเดี๋ยวฟันผุเดี๋ยวปวดนู่นปวดนี่เกี่ยวกับเรื่องปากตลอดเวลา ผมเนี่ยสงสัยว่าวิบากกรรมตอนเป็นหนุ่มผมชอบว่าร้ายคนอื่นเป็นประจำนะมันคงมาส่งผมแล้วสุดท้ายท่านก็เป็นมะเร็งปากตายในช่วงหลังเนี่ย นะเพราะฉะนั้นสำคัญเลยนะนะเรื่องศีลข้อที่สี่เนี่ย ศีลข้อที่สี่ว่าอะไร มุสาวาทาเวรมณีนะเว้นจากการพูดเท็จเนี่ยนะ ที่พูด แล้วไม่เป็นความจริงเนี่ยอย่าไปพูดเลยนะมันเป็นวิบากกรรมติดตัวเราไป นะ แล้วก็มันมีองค์ประกอบศีลข้อนี้นะ อัตถังวัตถุ คือพูดต่อพูดไปเรื่องไม่จริงอะนะ วิสังวาทนจิตเนี่ย จิตคิดจะพูดออกไป เนี่ย จิต คิดจะพูดออกไป ตัดโชวายโม พยายามพูดออกไปมีความพยายามเหลือเกินนะ เข้าวงนี้ออกวงนั้นเข้าวงนั้นออกวงนี้ สี่ปรสะ ตะ ทัชชะ วิชานนัน คนอื่นเข้าใจ ในเนื้อความที่เราพูดออกไป เข้าใจด้วยนะ ที่เรา พูดในเนื้อความทั้งหมดนะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือ บาปหนักหรือบาปน้อยเนี่ย บาปแรงหรือบาปไม่แรงเนี่ยมันอยู่ที่ว่าผลเสียที่พูดออกไปแล้วเนี่ยมีผลเสียต่อคนที่เรากล่าวถึงมากน้อยแค่ไหน ถ้าพูดไปถึงให้เขาถึงชีวิตเนี่ยเราก็ได้รับผลกรรมหนัก แต่พูดออกไปให้เขาเสียหายชื่อเสียงเราก็มีผลเรื่องชื่อเสียงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำกรรมใดไว้ก็ได้รับกรรมนั้นไม่ช้าก็เร็ว อย่างลุงตาเนี่ยนะ ท่านก็ได้รับกรรมตอนบั้นปลายชีวิตนะ เกี่ยวกับโรคเรื่องปากเนี่ยสุดท้ายก็จบชีวิตด้วยเรื่องปากเหมือนกันเป็นมะเร็งปากตาย เพราะฉะนั้นอยากฝากทุกท่านนะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้จริงเนี่ย ไปพูดพาดพิงของคนอื่นเนี่ยต้องระมัดระวังเลย นะถ้าไปพูดให้เขาท้อแท้ชีวิตเดี๋ยวเราก็ท้อแท้เหมือนกันอยู่ดีๆทำไมคนนู้นคนนี้มาพูดนินทาเราก็วิบากกรรมเราเก่าเรานี่แหละนะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือถ้าไปพูดให้เขาต้องไปผูกคอตายหรือไปฆ่าตัวตายเนี่ยโอ้ยบาปหนักเลยนะมีดเนี่ยบาดเราไม่กี่วันแผลมันก็หาย แต่วาจาที่พูดออกไปเนี่ยมันบาดหัวใจเขาเนี่ย ชาตินี้ทั้งชาติมันไม่รักษาไม่หาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก่อนจะพูดอะไรออกไปคิดให้ดี ว่ามันจริงไหม จริงหรือไม่จริง เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าพูดออกไปแล้วไม่มีประโยชน์นิ่งดีกว่าสัมมาอรหังดีกว่านะอย่าไปพูดเลยพอพูดไปมีแต่เสียกับเสียนะคำพูดที่ออกจากปากเราไปเราต้องรับผิดชอบ นะถึงไม่มีใครรู้แต่วิบากกรรมรู้ เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้นะศีลข้อที่สี่มุสาวาทาเวรมณีเนี่ยอย่าไปพูดเท็จ เช้านี้เชียงใหม่นะอากาศดีดีนะก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการเชียงใหม่สบายดีขออนุโมทนา